ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม Car Parking กับผม CoNela นะครับผม และตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่ากำลังวุ่นวายเลยครับ เพราะว่ามันมีคนที่ไหนไม่รู้นะครับ มันเอารถสไลด์มาอ่ะเหมือนว่าจะบั๊กละ <laughs> มันเอารถรถสไลด์มาบรรทุกแล้วก็มาชนรถคนอื่นเล่นมั่วซั่วไปหมดเลยตอนเนี้ยเออ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมคนถึงได้มาแบบว่าจอดรถ meeting กันอยู่ที่จุดหมายปลายทางถนนที่เขาแข่งรถกันตรงนี้ นี่มันจะเป็นถนนตรงที่เข้าเส้นชัยแล้วก็มีคนมาจอดรถชุมนุมกันนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเริ่มชุลมุนวุ่นวายมากขึ้นกว่าเดิมโดยการที่มันมีคนเอารถสไลด์แล้วก็รถหัวลากมาป่วนเล่นนะครับผมนี่ฮะ <laughs> อะไรของพวกมันก็ไม่รู้เหมือนเหมือนเหมือนพวกมันจะว่างจัดเลยวันนี้ก็มากับรถนะครับผม Mazda Miata mx ห้า ผมผมรู้ชื่อละผมจำชื่อได้ละไม่ใช่อะไรหรอกจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปรีวิวรถคันนี้ผมได้ถามชื่อน้องๆไปในในคลิปนะครับผมก็มีน้องมาตอบให้ว่ารถคันนี้ชื่อว่า Miata เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ผมก็ว่าอยู่ว่าเออทำไมชื่อมันเออไม่ใช่หน้าตาหน้าตามันคุ้นๆเหมือนว่าผมแบบจะจำได้ไงแต่มันคิดไม่ออกสักทีนะมันอยู่ในหัวพอมีน้องมาคอมเมนต์ว่าเออมันคือ Miata เอ็ม เอ็กซ์ ห้า อ๋อเลยผมนี่อ๋อทันทีเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาแต่งรถ Miata เอ็ม เอ็กซ์ ห้า คันนี้กันไอ้นี่มันยังไม่เลิกป่วนอีกครับดูดูดูพวกนี้คือแบบว่ามันหาความสุขไม่ได้นะครับผมคือความสุขของพวกมันนี่คือแบบว่าต้องเอารถไปเกลียนชาวบ้านเล่นนะครับผมนี่ดูมันมีความสุขมากๆเลยพวกนี้ดูเดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นการแต่งรถของเรากันเลยดีกว่านะครับผมจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตเกม Car Parking ไปนะครับผมก็จะมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นในส่วนของ Miata เอ็ม เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ Porsche จี ที อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับแล้วมันก็จะมีรถตู้อีกคันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหาดูว่ามันคือคันไหนรุ่นไหนแต่มันจะเป็นรถตู้แหละผมคิดว่ามันก็น่าจะหาไม่ยากเพราะว่ารถตู้มันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับในเกมนี้มันจะเป็นรถตู้แบบออกแนวทรงเก่าๆนิดนึงเดี๋ยวผมขอแบบลองเลื่อนหาดูก่อนเพราะว่าเผื่อมันอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปจากคลิปที่แล้วผมก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นรถ tier ระดับต่ำหรือว่าระดับสูงด้วยโอ้เลื่อนมาขนาดนี้ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเจอเลยน่าจะอยู่ tier ระดับต่ำๆเลยคิดว่านะครับยังไม่เจออีกอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเลยเลยนี่ฮะอ๋อก็จะเป็นใช้เงินในเกมซื้อสำหรับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถตู้เดี๋ยวผมขอลองแบบว่าเอาไปอัพเครื่องดูหน่อยว่ามันใส่เครื่องอะไรได้บ้างโอ้ my god มันสามารถใส่เครื่อง ดับเบิลยู สิบหก แปดจุดศูนย์ ลิตรได้ว่ะรถตู้คันนี้ทำไมมันตึงจังวะทุกคน เฮ้ย ถามจริง นี่เอาไปแต่งเป็นรถตู้แท็กซี่นี่น่าจะเฟี้ยวเอาเรื่องจัดๆเลย เอาไปวิ่งทำงานรับคนในเกม เออ ไปทำคอนเทนต์เล่นเนี่ยผมว่าน่าจะสนุกเอาเรื่องอยู่สำหรับรถตู้คันนี้ เออ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาทำเป็นรถตู้แท็กซี่กันนะครับผม แต่ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาแต่งรถ Miata อ่ะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อเหมือนกันกับ Miata mx ห้า นั่นก็คือรถรุ่นนี้ครับผม ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอันนี้ซีรีส์เดียวกันหรือเปล่านะ คัน Miata นั้นอาจจะเป็นรุ่นเก่าแต่นี่อาจจะเป็นรุ่นใหม่ มันชื่อเดียวกันว่าชื่อ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า เหมือนกัน แต่บางทีมันก็อาจจะชื่อเดียวกัน แต่มันอาจจะคนละซีรีส์คนละไอ้อันนี้ก็ได้นะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เม้นบอกผมหน่อยแล้วกันว่ามันคือรุ่นเดียวกัน แต่มันคนละสมัยกันหรือเปล่านะครับผม รุ่นเนี้ยมันจะเป็นไฟหน้าแบบไม่ใช่ pop-up ถ้าถ้ารุ่น Miata เนี่ยมันจะเป็นไฟหน้าแบบ pop-up หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันคือ เอส สองพัน นี่ครับผมนี่คือ เอส สองพัน นะครับ Miata ไม่ใช่ เอส สองพัน นะ บางคนผมเห็นน้องๆมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยมันหน้าตามันคล้ายๆ เอส สองพัน จริงๆ เอส สองพัน มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะไม่ใช่ไฟ pop-up แต่ถ้าเป็น Miata mx ห้า ที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้มันจะเป็นไฟแบบ pop-up ครับ มันจะเป็นรถแบบยุคประมาณยุค เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมไฟ pop-up เวลาที่เราเปิดไฟไฟหน้ามันก็จะค่อยโผล่ขึ้นมา มันคล้ายๆ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะ ทรงมันจะแบบว่าออกแนวคล้ายๆกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ไฟหน้าแบบ pop-up เนี่ยมันเป็นรถพวกยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับผม เหมือนพวก หนึ่งร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฟ pop-up เรียกได้ว่าแบบไฟ pop-up ในยุคนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนี่ไง สองร้อย เอส เอ็กซ์ นะครับผมนะก็จะเป็นไฟ pop-up เหมือนกันนะครับผม เอ อี แปดหก ด้วย แต่ เอ อี แปดหก เนี่ยมันดูง่ายนะครับผมกับ เอส สองร้อย S หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็กซ์ เนี่ยมันดูง่าย เพราะว่ามันลักษณะรถมันดูออกเลยว่ามันคือเนี่ยเอกลักษณ์ของ เอ อี แปดหก ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะฮะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแต่งรถคันนี้กันนะครับผมในส่วนของเครื่องยนต์ผมก็ได้อัพไปละเสียดายนะทุกคนเพราะว่ารถคันนี้มันไม่สามารถใส่เครื่อง วี สิบหก แปดจุดศูนย์ ลิตรได้นะผมไม่ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ผมว่านะเกมมันน่าจะทำให้มันสามารถใส่เครื่องแบบ สี่แสน ได้ทุกคันเลย ผมว่ามันน่าจะดี เพราะว่ามันมันไม่จำเป็นปะทุกคนที่มันจะจำกัดอยู่แค่เครื่อง วี แปด สี่จุดห้า ลิตรนะ คือแบบมันต้องสามารถ modify ได้ดิใช่ไหม ก็คือเกมเกี่ยวกับแข่งรถเนี่ยจะจำกัดอยู่แค่นี้มันก็ไม่ได้ ถ้างั้นคุณก็ไม่ต้องใส่เครื่องยนต์มาให้เลยใส่แค่เครื่องเดิมแล้วก็อัพแค่ในส่วนของเทอร์โบแค่นั้นนะครับผมผมคิดว่านะเออถ้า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 จะไม่ให้เราเปลี่ยนเครื่องอะไรได้เลย ผมหมายความว่าแบบนั้น เราจะแต่งเป็นลายอ่าผมผมคิดออกแบบลายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่การแต่งเท่านั้นนะครับผมผมจะแต่งออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ในส่วนของชุดแต่งที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งตัวนี้เลย ไปทุกคนไปรับชมการแต่งรถกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา let's go.
โอเคครับทุกคนครับมาครับผมตอนนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ Miata mx ห้า ของเราในวันนี้นี่เลยและนี่ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้ นี่โอ้โห ผมไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะคิดว่ามันจะสวย ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คอมเมนต์ให้คะแนนผมเลยละกันจริงๆลายแบบนี้มันเป็นลายสไตล์รถ drift นะครับผมแต่ผมมาทำใส่ รถที่ผมแต่งเป็นทรงรถสนามรถแข่งรถ track นะครับผม <laughs> แต่มันก็เข้ากันอยู่นะถือว่าเข้ากันถือว่า ก็ก็ใช้ได้อยู่นะครับผมมันก็ไม่ได้แย่แบบโอ้โหมันลายมันเลอะเทอะคือผมพยายามแต่งลายไม่ให้มันเลอะเทอะมากที่สุดนะครับผมผมจะใส่แค่ในส่วนของ ลายที่เป็นเส้นๆนะครับผมลายไฟแล้วก็ใส่โลโก้ของสปอนเซอร์ ลายนี้มันจะมีลายที่มันมีการออกแบบมาจริงๆแต่มันเป็นเป็นการออกแบบในเกมนะครับผม แต่ผมนำเอามาดัดแปลงแล้วก็ modify แบบว่าให้เป็นสไตล์ของผมแบบนี้เลยก็แบบที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ ก็การแต่งครั้งนี้ใช้ layer ไปทั้งหมดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า layer เท่านั้นเองนะครับผมใช้ layer ไม่เยอะเลยแต่ลายที่แต่งออกมาได้เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยจริงๆฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยทำเป็นคาร์บอน Kevlar เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสวยแต่ ถ้าผมจะทำในคลิปนี้มันค่อนข้างจะกินเวลานิดนึงนะครับผมเพราะว่า ในการวางฝากระโปรงดำเนี่ยมันไม่ตีกรอบให้เราเหมือนรถคันอื่นนะครับผมมันจะมันจะเป็นแค่บางคันเท่านั้นนะครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวเหมือนว่า เหมือนว่า <laughs> ตรงนี้มันจะบั๊กนะครับผมเห็นไหมไอ้ตรงคำว่า real life gaming ที่ผมใส่เนี่ย คือแบบ ตอนที่ผมแต่งตอนแรกมันไม่เป็นแบบนี้เว้ย สวยอยู่นะทำเป็นเล่นไปเออจริงๆสีรถเนี่ยเราสามารถปรับเป็นสีไหนก็ได้อันนี้คือแล้วแต่ชอบเลยแต่ผมจะลองปรับให้ดูว่าถ้าปรับเป็นสีอื่นมันจะสวยไหม อ่ะอย่างเช่นสีนี้เห็นไหม สวยปะ สวยนะครับผมสวยมากเลย นะสีฟ้าก็ได้เห็นไหม สวย นะครับผม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำลายฝากระโปรงคาร์บอนเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่สามารถปรับสีรถแบบนี้ได้นะเพราะว่า มันจะมีงานแก้ครับผมมันจะมีงานแก้ แล้วงานแก้เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาครับถ้าเราไปเปลี่ยนสีมั่วถ้าเราไปทำฝากระโปรง Kevlar ก่อน นะครับผมมันไม่ตีกรอบฝากระโปรงขอบสีดำให้เราเราต้องเรียงเองนะครับผม แต่ในรอบนี้เนี่ยผมจะปรับเป็นสีแดงนี่แหละนะครับเนี่ยเห็นไหม ค่อนข้างแบบโอ้โหหล่อดุดันมากๆเลยไปเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปดูกันในเกม ว่าถ้าในเกมเนี่ยมันจะสวยเหมือนใน โลเอ่อโกดังที่เราแต่งรถหรือเปล่า ชืบตัดมาอยู่กันในด่านไฮเวย์เรียบร้อยแล้วทุกคนมาครับผม หืมเสียงรถ เสียงรถหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงรถนะครับผมผมพยายามปรับเสียงให้มันแบบว่าลั่นๆอยู่นิดนึงอยู่ อือหือ วิทรงมันอย่างที่เลย ไฟ pop-up ดูเดี๋ยวผมจะเปิดไฟ pop-up ไฟหน้าดู อะชืบ เอาไม่ใช่ดีกว่าอันนี้มันเป็นการแบบว่าไฟขอทางเปิดไฟขอทาง นี่เห็นไหมโอ้สวยสวยมากเลย เฮีย เฮ้ยผมชอบเสียงรถคันนี้ว่ะค่อนข้างแบบว่า ตอนออกตัวฮะรอบตอนออกตัวแบบพุ่นพุ่นนะสมจริงอยู่เห็นไหมลองฟังดู อื้อหือเสียงเพราะมากเลยผมชอบมากสำหรับเสียงรถ Miata mx5 ลายก็สวยครับเสียงก็เพราะ รถคันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ทุกคนมันเป็นรถที่ใช้ทองซื้อใช่ไหม แต่จากคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวรถ Porsche ไปด้วยนะครับผมมีน้องบอกว่า Porsche ราคา ห้าพัน ทองจริงหรือเปล่า ห้าพัน หรือ ห้าร้อย เอาจริงถามดีๆ มัน ห้าพัน หรือ ห้าร้อย ตอบผมทีนะสำหรับ Porsche จี ที นะครับผม เห็นน้องบอกว่า ห้าพัน นี่ผมอึ้งไปเลย ปกติพันหนึ่งก็ถือว่าแพงมากแล้วมันล่อไป ห้าพัน นี่มันโอ้โหมันเวอร์เกินนะครับ นี่ครับผม อุ้ยมีคนเอารถตู้คันใหม่มาแต่งเล่นด้วย ตรงนี้มีคนขายรถหรือเปล่า มีคนขายรถอยู่แค่สองคน สงสัยด่านนี้คนไม่ค่อยเยอะ อ่ะมีแค่ห้าคนเองงั้นคนหายไปไหนหมด จริงๆคนมันควรจะเยอะกว่านี้นะครับผม เราก็ต้องมีการแบบว่าจอดรีวิวดู เป็นไง อือหือมีคนชอบนะครับผม มีคนมามุงดูสองคนก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ <laughs> อ๋อ มีการเดินดู สวยปะ รถมันคันเล็กมันน่ารักดีทุกคน คือมันคันเล็กแล้วมันแบบดูดิ เมื่อเทียบกับไอตัวละครในเกมนะครับผมดูมันแค่แบบหน้าอกเองนะ แค่หน้าอกเองครับผมเนี่ย ตรงถึงหมายเลขสิบ อยู่บนเสื้อ คือเป็นรถที่คันเล็กแล้วแต่งแต่งออกมาแล้วมันสวย สวยมาก คันมันเตี้ยมากเลย ยิ่งโหลดเตี้ยเข้าไปอีกนี่บอกได้เลยว่าแบบ อื้อหือ โคตรเตี้ยนะฮะ นี่ฮะ โอ้ยเสียงมันลั่น เออ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ รถผมเนี่ย แรงม้ามันยังไม่ถึงพันม้าด้วยซ้ำเลย เกมนี้ถ้าแรงม้านี่ต่ำกว่าพันนี่ก็มันก็ไม่ได้แรงอะไรอยู่แล้วปะ นี่ครับ เวลาที่วิ่งได้มาดูกัน สิบ วินาทีครับ อันนี้คือผมไม่ได้ทำเซตจูนมาอะอยากจะแข่งอีกใช่ไหม ได้เลยจัดไป เดี๋ยวเรามาดูมุมมองด้านหลังกันบ้าง นี่ฮะ เรารอกันไป ไม่มีการกดสลับครับผม รถผมเนี่ยเล่นแบบธรรมดาครับ เพื่อความสนุกในการเล่น ในการแข่งนะครับผม เราจะไม่กดสลับแล้วก็ไม่ทำแรงม้า จี จี นี่ อือหือ เอาเรื่องจัดๆ เมื่อกี้กำลังจะกดเข้าด่าน City ครับผม อยู่ดีๆเกมเด้ง เด้งแบบงงมาก และมัน มัน มันไม่ได้เป็นแค่เกมเด้งนะ เวลาที่เราเข้าไปแต่งรถแล้วเราออกมาครับ บางทีตรงกระดาษใหม่ตรงเนี้ย บางทีรถมันเรา เอ่อ รถเรามัน spawn ออกมามั่วครับผม บางทีก็ spawn มาตรงหลังคา หลังคาเนี่ย หลังคาโรงรถของเราเนี่ย คือแบบมันยังแบบมีบั๊กอยู่นิดนึง ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมในด่าน City กันใหม่ โอ้โห ด่าน City นะครับผม คนออนไลน์เกือบ ยี่สิบ คน โอ้โห คนเยอะดี และคนส่วนมากเขาก็น่าจะไปออกกันอยู่ที่ตรงขายรถ คิดว่า ไปเดี๋ยวเราขับรถเราไปดู รถเรามันเฟี้ยวมันเท่ อื้อหือ สวยอ่ะ เนี่ย ดูมุม มุมมองด้านหน้าแบบนี้คือหล่อเลยอ่ะ หล่อเกิน หล่อเกิน เท่เกิน โอเค โอ้ มีกระตุกนิดนึง สงสัยคนเยอะ คน คนไม่ได้มาออกกันอยู่ตรงนี้ตรงเดียวนะ เหมือนว่าคนจะกระจัดกระจายกันอยู่แบบทั่วแมปเลย เห็นไหม ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน ว่าเมียตาตึงๆไป เนี่ย I am Lionel Messi I'm from Argentina I'm playing football with my army city ฟุตบอลครับ yeah โอ้โห หล่อเกิน หล่อเกิน นี่ครับ มายืนอยู่หน้ารถแอคสักหน่อยละกัน ไหนๆก็แต่งมาแล้วมันก็ต้องแอคสักหน่อยละกัน มีคนมาขอแลกไม่แลกฮะ ไม่แลกฮะ ตึงๆไป เฮ้ย มีคนขายปอร์เช่คันนั้นว่ะ ปอร์เช่รุ่นใหม่ เจ็ดล้าน เฮ้ย ถามจริง เจ็ดล้านเองเหรอ ไม่มีคนซื้อถามจริง เอาจริงดิ มันตั้ง ห้าพัน ทองเลยนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ พูดมั่ว อะไรเนี่ย โฮลิคา โฮลิค มิลเตลตา อ๋อ อ่า เป็นรถตำรวจบราซิลนะครับ ดู <laughs> ตำรวจบราซิลก็มาแบบทุกคนครับ แม่มีลายธงชาติบราซิลด้วยนะ โอ้โคตรเฟี้ยว Brazilian นะครับผม บโรโนอาร์เจนตินา เฮ้ย รถเราหายไปไหน อู้ย อาร์ สามห้า แต่งลายคาร์บอนตึงๆไป อื้อหือ มีการเล่นงงเล่นเงานะครับผม ตึงๆไป บางทีเล่นเงาแบบนี้มันก็เวอร์เกินนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปการแต่งรถของเราในวันนี้นะครับ ก็ผมไม่ได้เอารถคันนี้มาเพื่อที่จะแต่งมาแล้วก็เอาไปแข่งนะ เพราะว่ามันสู้ใครไม่ได้อยู่แล้วแรงม้าเรา มันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ มันแค่ประมาณ หกร้อย กว่าม้าเองนะครับผม นะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบลายนี้ แล้วก็ชอบการแต่งในครั้งนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยล้อทองด้วยเป็นไง โคตรดีอ่ะ โคตรสวยอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบว่ามุมมองแบบเหมือนตอนถ่ายรูปว่ามันจะเป็นยังไง หล่อเลย แต่รถผมโดนชนแล้วมันไม่สวยนะ เนี่ย โอ้โห หล่อป่ะ หล่อเกิน สุดยอดจริงๆเลย ล้อก็สวยล้อทองด้วย โอเคทุกคนครับ ก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับรถ Miata mx5 ที่มาแต่งในวันนี้ ก็ลองเอาไปแต่งตามกันดูได้ แต่งไม่ยากเลยนะครับผม แต่งง่ายชิบหายเลย เออ นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเกม Car Parking สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ